เพราะฉะนั้นไปกั้นตรงนี้มันก็แทบจะไม่มีผลอะไรแทบจะไม่มีผลอะไรเพราะว่ามันบังคับออกอยู่ดีไง
แล้วปริมาณที่มันแทรกไปมันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นส่วนเยอะนะมันเป็นส่วนที่น้อยมากซึ่งถ้าเราขันเกลียวให้มันแน่นมันก็ไม่ได้แทรกไปแบบอะไรจะขนาดนั้นหรอกครับ
เราไม่ใช่ว่าไปอุดซีลตรงนี้แล้วก็จะบอกว่าเป็นตัวแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำมันเปลืองอุดซีลตรงนี้เนี่ยมันก็จะไปโดนบ่าตรงนี้นะมันก็บังคับให้ออกตรงกลางโดนผสมระหว่างอากาศกับน้ำมันก่อนถึงจะขึ้นมาตรงนี้ได้เป็นยอดผมจุดเปลวไฟแบบนี้นะแล้วถ้าเปลวไฟมันแฉลบแลบไปฝั่งไหนก็แสดงว่ามันเกิดแรงดูดจากฝั่งนั้นถูกต้องไหมทีนี้มาดูกันนะครับว่ามันคือแรงดันหรือแรงดูดกันแน่ไอช่องเนี้ยหรือช่องเนี้ยนะครับเวลาเครื่องทำงานมันดันออกหรือมันดูดเข้ากันแน่จับตาดูให้ดีๆนะครับผมจะเช็คแค่รูเล็กนี้ก่อนนะผมจะเป่าที่นี่ผมต่อสายมาที่ปากผมแล้วผมใช้ลมปากผมเป่าแต่ในความเป็นจริงมันจะแรงกว่านี้อีกหลายเท่าเพราะว่าแรงสูบจากลูกสูบที่มันเร่งเครื่องรอบจัดๆมันจะมีแรงสูบที่สูงมากกว่านี้อีกหลายเท่าผมเป่าเท่าที่ผมมีแรงเป่าได้นะดูนะ เห็นว่าไฟมันแลบเข้าไปที่รูเพราะว่ามันมีไอน้ำมันอยู่ผมหยอดน้ำมันลงไปเล็กน้อยเพื่อให้รู้ว่าถ้าผมเป่าแล้วจะเห็นว่าเปลวไฟมันถูกดูดเข้าไป ให้ดูทางนี้อีกทีหนึ่งหมดข้อสงสัยนะระบบเวนจูรี่ดูดลูกสูบดูดไปและเดี๋ยวจะบอกว่าไอ้รูเล็กเนี่ยมันมีประโยชน์ไว้เพื่ออะไรเราต้องรู้ก่อนว่ามันมีไว้ทำหน้าที่อะไร
เห็นว่ามันเชื่อมกับตรงนมหนูแล้วก็เห็นว่ามันท่วมเนี่ยก็เพราะว่า
เข็มเนี่ยบางทีมันไปปิดรูตรงกลางนี่อยู่พอมันไปปิดมันก็หาทางออกตรงรูเข็มเนี่ยลำบากมันก็เลยทะลักออกมาช่องนี้เพราะว่ามันถึงกันเพราะอะไรก็เพราะว่ามันต้องการอากาศพาสเข้าไปช่วยในใจกลางของเข็มเนี่ยมันต้องการอากาศภายนอกที่เข้าไปในใจกลางของหลอดทองเหลืองที่มันมีรูอยู่เพราะว่ามันเป็น2จังหวะมันต้องผสมระหว่างน้ำมันกับอากาศให้เข้าไปผสมกันให้มันเป็นฝอยอะแล้วก็ขึ้นมาการเป่าของผมเนี่ยมันเปรียบเสมือนลูกสูบที่ดูดเข้าไปมันจะแรงกว่านี้อีกหลายร้อยเท่ามากเพราะผมเป่าแค่นิดเดียวแค่ลมผมเป่าได้แต่ลูกสูบมันถี่อะ 7-8 พันรอบอะคิดดูก็แล้วกันว่าแรงดูดมันมหาศาลขนาดไหนเพราะฉะนั้นไอ้ที่กังวลว่าตรงนี้รั่วแล้วมันจะทำให้ทะลักออกมาตรงนี้มันไม่เกี่ยวมันดูดเข้าไปต่างหากถึงมันจะมีการแทรกตรงบ่าเกลียวทองเหลืองกับหลอดใต้แท้งอะ
แล้วปริมาณที่มันแทรกไปมันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นส่วนเยอะนะมันเป็นส่วนที่น้อยมากซึ่งถ้าเราขันเกลียวให้มันแน่นมันก็ไม่ได้แทรกไปแบบอะไรจะขนาดนั้นหรอกครับ
เพราะอากาศเนี่ยมันเข้าฝั่งนี้เข้าฝั่งบนแล้วมันก็เข้าไปคนเข้าไปแทรกรอบๆแล้วมันก็ถูกดูดแบบเวนจูรี่ดูดตรงกลางมันก็มีปฏิกิริยาเหมือนม้วนเป็นฟองอ่ะมันไม่ได้มันเป็นแบบน้ำมันล้วนๆตรงกลางตรงแท่งไม่ใช่นะมันจะต้อง mix อากาศทั้งแรงดูดทั้งน้ำมันเข้าไปคลุกกันก็ออกมาเป็นฝอย
แล้วค่อยจุดระเบิด
นะให้เข้าใจตามนี้นะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้กันแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าผมจะเป่า ลมมาทางนี้ใช่ไหมผมเอาไว้ฝั่งนี้ก็แล้วกันลมมาทางนี้ผมจะย้อนคนละฝั่งกับที่ลมมันพัดผมเป่านะ ผมให้ใกล้ๆหน่อยนะ หลอดทองเหลืองเนี่ยเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นบ่าทำบ่าเว้าไว้ด้านนี้เข้าไปแล้วไปคลุกกับน้ำมันคือรู้หน้าที่มันก่อนครับแล้วจะเข้าใจมันจะแทรกได้มันก็ส่วนน้อยมากแล้วบนบ่าเนี่ยข้างบนเนี่ยก็แถมยังจะมีบ่าข้างในอีกเพราะมันจะเป็นบ่ารับถึงมันจะแทรกด้านข้างมันก็ใช่ว่ามันจะทะลุไปหาข้างบนได้เลยมันก็ไม่ใช่มันก็จะต้องเนี่ยมันก็จะไปโดนบ่าตรงนี้นะมันก็บังคับให้ออกตรงกลางโดนผสมระหว่างอากาศกับน้ำมันก่อนถึงจะขึ้นมาตรงนี้ได้บนยอดเนี่ยอ่ะผมก็ทดสอบให้ดูประมาณนี้นะให้เข้าใจว่าหลักการมันคืออะไร2จังหวะไม่ใช่4จังหวะนะมันจะต้องผสมอากาศมันจึงมีแกนแล้วก็เจาะรูมันจะมีรูอยู่บางตัวก็มี2รูตรงข้ามกันก็เป็น4ใช่ไหมบางตัวก็มี6จริงก็ไม่ได้อยากจะอะไรนะแต่เห็นคอมเมนต์บางทีจิกเหลือเกินจิกว่าอะไรเดี๋ยวความจริงมันก็จะทำให้เขานอนไม่หลับเองอะไร <laughs> ที่นอนไม่หลับคือต้องมาถ่ายคลิปอธิบายตอนกลางคืนนี่ไงล่ะ <laughs>